สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และเพจ อัปเดต จาก YT Studio มีการสรุปผลงานประจำช่องรายสัปดาห์ ให้เราได้รู้มากขึ้นนะคะ สามารถเอาข้อมูลสถิติมาวิเคราะห์ได้ เราเรียกว่าระบบ Analytics ระบบสถิติที่เราจะเอามาวิเคราะห์ได้เป็นแนวทางการทำงานของอัลกอริทึมหรือระบบ AI ของ YouTube นั่นเองค่ะ เป็นโปรแกรมการสรุปผลงานรายสัปดาห์ที่สำหรับคนที่รู้จักสถิติ และเอามาใช้ประโยชน์ได้จะสามารถนำมาพัฒนาช่อง ให้มีความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนและที่สุดแล้ว สิ่งที่เราเข้าใจในระบบการทำงานของ YouTube จะทำให้เราวางแผนการออกคลิปในโอกาสหน้าได้นะคะ ซึ่ง 3 แนวทางที่มีการสรุปใหม่ในตอนนี้ เรียกว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพใช้สถิติในการช่วยพัฒนาช่องพัฒนาคลิป ให้มียอดดูที่เพิ่มขึ้นและมีรายได้แบบยั่งยืนได้ค่ะ เทคนิควันนี้ห้ามพลาดสรุปผลงานล่าสุดจาก YT Studio สามารถเปิดได้ในมือถือและแท็บเล็ตนะคะ ไปเลยค่ะ ลุยกันค่ะ ทุกคนที่ใช้มือถือนะคะ เข้าไปที่ YT Studio ไปเริ่มต้นจากหน้าวิเคราะห์สถิติหน้าแรกของเราเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนตอนนี้นะคะ สถิติลูกศรหัวทิ่มลงมากๆเลยค่ะ ซึ่งเราจะวิเคราะห์ให้ชมนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากช่องนี้เป็นช่องที่มีคลิปปังรายฤดูกาลนั่นเองนะคะ เมื่อเปลี่ยนฤดูกาลสถิติก็จะตกต่ำแบบนี้เลยค่ะ ทุกสถิติของมาดามบ้านนาจะมีคลิปปังอยู่ที่เทศกาลเก็บเห็ดนะคะ นี่คือเดือน พฤศจิกายนเข้าสู่หน้าหนาวมีการเปลี่ยนคอนเทนต์นิดหน่อยเรียกว่าสถิติถูกเปลี่ยนแปลงไปค่ะ จากปังอยู่ดีๆ เวลาที่เราเปลี่ยนคอนเทนต์สถิติก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ดูสถิติของช่องตัวเองแล้วก็จดจำเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาต่อไปทุกสถิติจะเปลี่ยนแปลงทุก 28 วันค่ะ เรามาเริ่มต้นดูสถิติจากการวิเคราะห์ใหม่ได้เลยค่ะ กดเข้าไปที่หน้า Analytics ที่เป็นกราฟแท่งๆด้านล่างนะคะ เราจะเห็นตารางการวิเคราะห์หรือสรุปผลงานรายสัปดาห์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะ กดเข้าไปที่สุดยอดเคล็ดลับสำหรับภาพปกค่ะ เราจะเห็นบทสรุปของการทำหน้าปกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จะเห็นตัวอย่างของปกที่มีประสิทธิภาพของช่องเราจากการวิเคราะห์ ผู้ชมจะตัดสินใจกดดูคลิปเราจากภาพหน้าปก และคลิปไหนที่มียอดวิวสูงสุดจากภาพหน้าปก จะมีการจัดอันดับ 1 ถึง 3 มาแจ้งไว้รายสัปดาห์ที่นี่ ถ้าเราใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือปกแบบนี้ผู้ชมในกลุ่มของเราชอบ เราก็ทำปกเช่นเดิมกันนะคะสำหรับคำแนะนำในระบบจะบอกว่าปกที่มีความชัดเจนโดดเด่นและตัวหนังสืออ่านได้อย่างชัดเจนเป็นปกที่ประสบความสำเร็จค่ะ และที่สำคัญระบบได้ทำการแรนดอมหรือสุ่มปกในช่องของเราว่าปกแบบไหนประสบความสำเร็จมาให้ได้ชมกันนะคะ ปกแบบนี้คือมีความโดดเด่น และได้รับการกดติดตามหรือกดเข้ามาชมคลิปด้วยประสิทธิภาพของภาพหน้าปก ระบบได้ยกตัวอย่างมาให้ชม 9 ตัวอย่างด้วยกัน ซึ่งก็จะเน้นว่าเป็นภาพที่ชัดเจนตัวหนังสือที่ชัดเจนและสวยงามนะคะ นี่คือลักษณะของปกที่เราสามารถสู้กับคู่แข่งขันบนโลกออนไลน์ได้นะคะ และนอกเหนือจากนั้น ระบบทำการวิเคราะห์ปกของเราในช่องของเราให้ดูตัวอย่าง ที่ประสบความสำเร็จในปกแต่ละรูปแบบแล้ว ให้เรานำมาพิจารณาในการทำปกในครั้งหน้าและที่สำคัญนะคะ เมื่อเรารู้เทคนิคการทำหน้าปกที่จะประสบความสำเร็จได้ในอนาคต เราสามารถกลับไปเปลี่ยนปกที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้นได้ค่ะ และเมื่อเราเลื่อนสไลด์ไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ระบบได้ทำการวิเคราะห์เมื่อผู้ชมทำการแรนดอมหรือค้นหาคลิปที่มีคอนเทนต์เดียวกัน จะเห็นว่าคู่แข่งขันช่องอื่นและช่องเรามีลักษณะการทำหน้าปกแบบไหน ที่สำคัญให้คิดเสมอว่าช่องอื่นดีกว่าเราเสมอนะคะ ให้พิจารณาดูภาพหน้าปกค่ะ นี่คือปกจากช่องอื่นๆที่อยู่ในระบบแข่งขัน และได้เข้าสู่ ตัวอย่างของปกที่ดีที่สุดนะคะ ปกไหนที่เราพอจะปรับปรุงได้และใช้วิจารณญาณเลือกค่ะว่าปกแบบนี้สิมียอดวิวที่ดี คราวหน้าฉันจะทำปกแบบนี้นะ เพื่อให้เราอยู่ในระบบแข่งขันได้ที่สำคัญนะคะ รู้เขารู้เรา รบ100ครั้ง ชนะ100ครั้ง ทุกช่องที่ทำคอนเทนต์เดียวกันกับเรา เราต้องเข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะคะ ว่าเขามียอดวิวที่ดีกว่าเราหรือปังกว่าเรา แสดงว่าปกของเขาสวยกว่าเราแน่นอนค่ะ คิดง่ายๆ เคล็ดลับ เขาทำปกแบบไหนมียอดวิวสูงสุด เราทำปกแบบนั้น เราจะได้ส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะ ผู้ชมจะคิดว่าคลิปของเราคล้ายๆกันหรือเป็นช่องเดียวกัน นี่เรียกว่าการฉวยโอกาสทางการตลาดและที่สำคัญระบบที่ YouTube ทำการวิเคราะห์รายสัปดาห์ให้แบบนี้ เข้ามาดูทุกสัปดาห์นะคะ เพื่อทำการเปรียบเทียบค่ะ และอย่าลืมเคล็ดลับการทำหน้าปกที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบัน 3 เทคนิคที่ YouTube ได้ให้ไว้นะคะ ภาพปกแบบนี้จะได้รับความนิยมแน่นอน 1. สร้างเอกลักษณ์ค่ะทำให้ผู้ชมจดจำได้นะคะว่าปกของเราเป็นสไตล์ไหนก็คือสร้างสไตล์ของเราเองค่ะ ใส่ใบหน้าของเราลงไป หรือบางคนอาจจะใส่โลโก้ช่อง หรือบางคนอาจจะมีกรอบของปกคลิปที่สร้างความเป็นเอกลักษณ์ทำให้ผู้ชมจดจำได้นะคะ ถ้าเขาชอบและอยากดูคลิปเราเขาจะกดเข้ามาดูในปกคลิปที่เป็นสไตล์ของเราเองนั่นเองค่ะ แบบที่2นะคะทำให้เข้าใจง่ายเรียบง่ายชัดเจน คือไม่ตาลายไม่เยอะแยะนะคะ ปกที่จะสำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้ชมกดเข้ามาดูแน่นอนก็คือ ถ้าเรามีใหญ่สุด เยอะสุด สวยงามสุด ให้ใช้ปกนั้นมาทำเป็นปกได้เลยค่ะ ส่วนอันที่3นะคะ ต้องตรงกับกลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะ และตอนสุดท้ายหน้าสุดท้ายที่เราจะสไลด์ไปนะคะ เรื่องของการวิเคราะห์หน้าปก ระบบยังได้ส่งคลิปตัวอย่างจากครีเอเตอร์ของ YouTube โดยตรงมาให้เราทำการศึกษาเพิ่มเติมในกรณีที่ต้องการศึกษานะคะ และสุดท้ายแล้วถ้าเราต้องการจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในบทสรุปเรื่องหน้าปกให้เราเข้ามาที่การแสดงความคิดเห็นค่ะ ทุกความคิดเห็นจะมีประโยชน์ในการพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาในช่องแสดงความคิดเห็นเสร็จแล้ว เราต้องการหรือคิดว่าระบบน่าจะช่วยเรา ด้านการวิเคราะห์ในด้านไหนเพิ่มเติม ให้เราพิมพ์ข้อความลงไปแล้วกดคำว่าส่งความคิดเห็นไปที่ระบบโดยตรงได้เลยค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้เขียนความคิดเห็นนะคะ ระบบก็จะแจ้งเตือนให้เราแสดงความคิดเห็นนิดหน่อย พิมพ์ข้อความที่เราต้องการที่คิดว่าความคิดเห็นจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาระบบต่อไป ตรงนี้ถ้าเราช่วยระบบได้เราก็จะได้ Analytics ตารางการวิเคราะห์ที่ตรงตามความต้องการของเรานะคะ และที่สำคัญที่สุดมันฟรีสำหรับคนที่เปิด YouTube เพื่อสร้างรายได้ทุกคนทุกช่องค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูสรุปผลงานด้านปกเมื่อเรานำความรู้ที่เราได้วันนี้ไปพัฒนาอาทิตย์หน้านะคะ จะมีการสรุปอีกครั้งหนึ่ง การสรุปจะแจ้งเตือนทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ เราเข้ามาดูตอนไหนก็กดเข้าไปดูได้เลย พอเรากดเข้าไปดูแล้วระบบข้อมูลจะหายไปนะคะ ใช้มาเพื่อวิเคราะห์ให้ช่องของเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ มาดูฟังก์ชันตัวต่อไปนะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ สรุปประจำสัปดาห์ของคุณ มาดูว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ระบบได้ทำการสรุปนะคะ ว่าเรามีการโพสต์กี่ครั้ง อัปโหลดวิดีโอกี่ครั้ง เป็นสถิตินะคะ short clip เราทำกี่ครั้ง หมายถึงทุกการอัปโหลด ระบบก็จะมีการเก็บข้อมูลเอาไว้ให้ค่ะ และดูว่าประสิทธิภาพของฟังก์ชันการอัปโหลดต่างๆของเรา มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน นี่คือสถิติที่สรุปให้ในรายสัปดาห์นะคะ ก็จะมีการแจ้งจำนวนให้ทราบ จำนวนการชมใน 1 สัปดาห์ 1.9 หมื่น นี่คือจำนวนทั้งสัปดาห์ทุกอย่างที่รวมกันทั้งหมดนะคะ ระบบก็จะสรุปเอามาให้ เราจะใช้สถิติตรงนี้ในการพัฒนาระบบของช่องเราในอาทิตย์หน้า อันนี้คือมาตรฐานและเกณฑ์ของช่องในอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าต้องดีกว่าวันนี้เสมอ ก็ท่องเอาไว้แบบนี้ค่ะ แนวทางการพัฒนาช่อง YouTube และระบบ Analytics มีข้อมูลให้เราแบบฟรีๆ อยู่ที่ว่าเราเอามาใช้เป็นหรือไม่ นั่นเองนะคะ แล้วเราสไลด์ต่อจากข้อมูลตรงนี้ไปอีกหนึ่งหน้านะคะ นี่คือช่องทางที่ผู้คนพบคุณ ก็คือการหาคลิปเราหาได้จากไหน 1. วิดีโอที่เล่นถัดไป 2. หน้าแรกของ YouTube และ 3. การค้นหาของ YouTube ข้อ 1 และข้อ 2 หมายถึงระบบดันคลิปนะคะ ข้อ 3 หมายถึงผู้ชมค้นหาคลิปเราค่ะ และนี่คือสิ่งที่ผู้ชมได้รับชมใน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา 3 คลิปที่ได้เห็นตรงนี้คือคลิปยอดนิยม คลิปที่มียอดวิวสูงสุดนะคะ เราก็ใช้การศึกษาค่ะว่าคลิปที่ผู้ชมนิยมดูคือคลิปคอนเทนต์อะไร นี่คือตัวอย่างจากช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ คลิปออกเป็นช่วงเทศกาล คลิปที่ได้รับความนิยมคือคลิปเก็บเห็ดนั่นเองค่ะ ผู้คนไม่เพียงแต่ดูเท่านั้น แต่พวกเขายังมีส่วนร่วมในการ อันนี้เรียกว่า engagement นะคะ ในการระยะเวลาการดู ระยะการกดแชร์ และจำนวนการกดไลค์และคอมเมนต์ จะมีการสรุปให้เราเห็นว่าสถิติในอาทิตย์นี้ จะแตกต่างอย่างไรในอาทิตย์หน้า นั่นขึ้นอยู่กับเราเอาไปพัฒนานั่นเองค่ะ และก็มีการสรุปรายได้ประจำสัปดาห์นะคะ อาทิตย์นี้ได้เท่าไหร่ อาทิตย์ที่แล้วได้เท่าไหร่ นั่นก็คือให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่าคลิปของเราในวันนี้ดีกว่าเมื่อวานหรือยัง เพื่อให้พัฒนาคลิปในวันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้เสมอนะคะ นี่คือสถิติที่มีประโยชน์มากๆ ซึ่งเราเรียกว่า YouTube Analytics ค่ะ เราก็มีบทสรุปปิดท้ายนะคะ ว่าให้เรามาเล่นเกมดูว่าคลิปไหนที่เราได้ยอดวิวสูงสุด ส่วนช่องมาดามบ้านนาสวีเดนคือคลิปที่ 2 ถูกต้องนะคะ นี่ก็คือสถิติของแต่ละช่อง จะมีการสรุปให้เห็นโดยพิจารณาจากช่องใครช่องมัน ไม่เอาช่องเราไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ และท้ายของความรู้ในการสรุปรายสัปดาห์นะคะ YouTube ยังส่งแหล่งข้อมูลให้เราศึกษาเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะว่าใครที่ต้องการพัฒนาคลิปของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เราสามารถมาดูข้อมูลของตัวเองทุกสัปดาห์ที่นี่ หลังจากนั้นเราก็มาดูฟังก์ชันที่ 3 ต่อเลยค่ะ มาดูว่าวิธีที่ YouTube จะแนะนำเนื้อหาของช่องเรา เขาแนะนำจากอะไรบ้าง ให้ดูตรงนี้เพื่อพัฒนาช่องของตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ ข้อแรกหรือหน้าแรกสไลด์เข้าไปหลังจากที่เรากดนะคะ วิดีโอแนะนำและอิงจากปัจจัยอื่นๆ นั่นคือวิดีโอที่ YouTube นะคะ แนะนำให้ผู้ชมเห็นไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะ การเล่นต่อจากคลิปคนอื่นนะคะ หรือการส่งข้อความไปแนะนำคลิปของเรา เราลองดูวิดีโอของคุณโดดเด่นพอที่จะดึงดูดผู้ชมได้หรือไม่ เมื่อปกคลิปของเราไปรวมอยู่กับคอนเทนต์ช่องอื่นๆ ที่เรียกว่าเป็นคู่แข่งของเรานะคะ ให้เราดูค่ะว่าปกคลิปของเราและคอนเทนต์ที่เราใช้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มคู่แข่งขันหรือเปล่า จะบอกได้เลยค่ะว่าถ้าเป็นช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเอง คอนเทนต์เด่นๆ คือเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้ก็คือมันไม่มีเห็ดให้เก็บแล้ว เราต้องยอมรับฤดูกาลในการออกคลิปของเราค่ะ ถ้าช่องอื่นๆมีเห็ดแต่เราไม่มีเห็ด ยอดวิวเราจะตกลงไปเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องพิจารณาช่องตัวเองให้เป็นนะคะ และทุก 100 การดันคลิปออกไป จะมีผู้ชมกดเข้ามาดูคลิปเรา 11 ครั้ง นี่คือสถิติที่ YouTube ทำการศึกษาและวิเคราะห์ให้เราค่ะ จำเอาไว้เพียงอย่างเดียวว่าการพัฒนาทุกอย่างเนื้อหาของคลิป ชื่อคลิป ปกคลิป จะช่วยให้การกดเข้าไปดูคลิป จะมีจำนวนที่มากขึ้นในโอกาสหน้านะคะ เก็บรักษาสถิติเพื่อใช้เป็นการพัฒนาช่องและพัฒนาคลิปของเราค่ะ และอาทิตย์หน้าเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าสถิติแต่ละอย่างเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะคะ วิดีโอของคุณดึงดูดผู้ชมให้รับชมต่อหรือไม่ สถิติของช่องนะคะ ระบบจะทำการวิเคราะห์เอาไว้ค่ะ สถิติที่ดีที่สุดของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ก็คือคลิปต้องมีความยาว 20 นาทีขึ้นไป ผู้ชมจะดูที่ 8 นาทีถึง 9 นาที นี่คือสถิติค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปต้องไม่ต่ำกว่า 20 นาที แต่ละช่องระบบจะมีการวิเคราะห์ให้อยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญให้ดูระยะเวลาการดูเป็นหลักค่ะ จำเป็นจะต้องอยู่ใน 40-50% ของความยาวนะคะ ผู้ชมเพลิดเพลินกับวิดีโอของคุณหรือไม่ ระบบได้ทำการสอบถามไปยังผู้ชมที่ดูคลิปเราหรือกดติดตามเราค่ะว่าให้คะแนนคลิปของเราด้วยว่าน่าสนใจมากหรือไม่นะคะ แล้วระบบก็จะส่งข้อมูลมาให้เราตามที่เราจะได้สรุปผลงานรายสัปดาห์ตามที่บอกทุกคนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือข้อมูลทุกอย่างที่เราจะใช้ในการเป็นบันไดก้าวเข้าไปให้ช่องของเราและคลิปของเรามียอดวิวที่ดีขึ้นค่ะ และสุดท้ายอย่าลืมปัจจัยที่ส่งอิทธิพลต่อผู้ชมนะคะ เราต้องรู้ด้วยตัวเองค่ะว่าช่องของเรามีสถิติแบบไหน โดยพิจารณาว่าคลิปยอดนิยมของเรามาจากการตั้งชื่อ หรือหัวข้อคลิปที่ไม่ซ้ำใครดึงดูดความสนใจจากชื่อคลิปหรือไม่ ถ้าใครคิดว่าชื่อคลิปยังไม่ดีพอเราสามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะ การแข่งขันมีวิดีโอใดในหัวข้อที่ผู้ชมสามารถดูได้ไหม ก็คือได้ดูอย่างต่อเนื่องในคอนเทนต์เดียวมีคลิปจำนวนมากพอหรือไม่นะคะ และ 3 ช่องของเรามีคลิปตามฤดูกาลหรือไม่ นอกจากนั้นในหน้าการวิเคราะห์ข้อมูลในแบบต่างๆ ยังส่งให้เราไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมกับครีเอเตอร์ของ YouTube โดยตรงนะคะ ที่มีการแนะนำเทคนิคต่างๆ โดยการวางลิงก์มาให้เราในแบบสำรวจนี่เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปในลิงก์ที่มอบให้นะคะ ระบบจะส่งเราตรงออกไปที่ช่องของ YouTube ที่มีครีเอเตอร์และผู้ที่มีความรู้ในแต่ละด้านแต่ละแผนก มาให้ความรู้ของเราเลือกดูในหัวข้อที่เราสนใจได้เลยค่ะ นี่คือแนวทางการพัฒนาช่องของเราโดยสถิติจะวิเคราะห์จากช่องเราเอง โดยไม่เกี่ยวกับช่องอื่นๆนะคะ กลับมาดูตารางการวิเคราะห์รายสัปดาห์ที่นี่ทุกวันจันทร์นะคะทุกคนใน YT Studio เราสามารถเปิดได้ในมือถือเท่านั้นนะคะ ส่วนในคอมพิวเตอร์และฟังก์ชันอื่นๆ เราจะสามารถเห็นข้อมูลตารางการวิเคราะห์ในรูปแบบอื่นๆค่ะ แต่ใน YT Studio เราจะเห็นได้อย่างชัดเจน ดูสถิติของช่องเพื่อพัฒนาคลิปของเราให้ดีขึ้น นั่นคือแนวทางการพัฒนาช่องอย่างยั่งยืน นี่คือเทคนิคดีๆ ที่นำมาบอกวันนี้นะคะ โดยใช้กรณีศึกษาจาก ช่องมาดามบ้านนาสวีเดน ซึ่งเรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนคอนเทนต์ เปลี่ยนฤดูกาล สถิติต่างๆ ก็ลดลงค่ะ สรุปผลงานรายสัปดาห์จาก YT Studio มีการสรุป 3 หัวข้อให้เราได้ชม ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลช่องของตัวเองนะคะ ส่วนใครที่มีคำถามหรือต้องการคำแนะนำใดๆ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือแคปหน้าจอที่เกี่ยวกับตารางวิเคราะห์ แล้วอินบ็อกซ์มาคุยกันนะคะ ยินดีให้คำแนะนำและยินดีให้คำปรึกษาสำหรับมือใหม่ หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หากต้องการดูคลิปอย่างต่อเนื่อง ก็ดูคลิปย้อนหลัง หรือกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆ ที่จะออกอากาศที่นี่ ติวเข้ม มือใหม่ หัดทำ YouTube และเพจ สวัสดีค่ะ